สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 วันนี้นะคะ มาพบกับครูน้ำในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะ ครูน้ำจะมาสอนเกี่ยวกับ สระอานะคะ คำประสมสระอานะคะ เด็กๆรู้หรือยังว่าคำประสมสระอาเป็นยังไง อ่านออกเสียงอย่างไรนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่1นะคะ มันจะมีแบบฝึกอ่านให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำสระอานะคะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยนะในกรอบนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าทายา ขาชา คาถา ภาษา ราคา วาจา มาหา อาสา สาลา ตา มานา คำที่ครูน้ำพาอ่านทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นคำประสมสระอา ตรงนี้ก็สระอา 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 ตรงนี้ก็สระอานะคะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำประสมสระอานะคะ ครูน้ำจะพาอ่าน สะกดคำประสมสระอานะคะ คำที่หนึ่ง อ่านตามนะคะลูกนะ ทออาทา ยออายา อ่านว่าทายา อีกหนึ่งรอบนะคะ ทออาทา ยออายา อ่านว่าทายา เก่งมากค่ะ ข้อที่สองคำว่า มาหา ฝึกอ่านสะกดคำตามครูน้ำเลยนะคะ มออามา หออาหา อ่านว่ามาหา อีกหนึ่งรอบนะคะ มออามา หออาหา อ่านว่ามา หา ข้อต่อไปค่ะ ราคานะคะ ถ้าเป็นรอเรือ ครูน้ำบอกเสมอว่าจะต้องหันลิ้นนะคะ รอเรือ นะคะ อ่านสะกดตามครูน้ำนะคะ รออารา คออาคา อ่านว่า ราคา อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ รออารา คออาคา อ่านว่า ราคา ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทออาทา ยออายา อ่านว่าทายา ข้อต่อมาเลยค่ะ มออามา หออาหา อ่านว่ามาหา ข้อต่อไปเลยนะคะ รออารา คออาคา อ่านว่าราคา ตัวอย่างการอ่านสะกดคำประสมสระอานะคะ จะอ่านแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะ ต่อไป ให้เด็กๆเปิดใบงานหรือแบบฝึกหัด ไปหน้าวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะคะ เรื่องสระอานะคะ จะมีแบบฝึกหัด อยู่ด้วยกัน2ข้อนะคะ ข้อที่1 ตรงนี้เลย เขาจะให้เราอ่านคำอยู่ตรงนี้นะคะ คำว่าตออาตา สออีสี อ่านว่าตาสี คำต่อมาก็คือมออีมี นออานา อ่านว่ามีนา เขาจะให้เราอ่านคำทั้งหมดเลยอยู่ตรงนี้ ฝึกอ่านคำประสมสระอานะคะ ฝึกอ่านเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เด็กๆขีดเส้นใต้พยางค์ที่มีสระอานะคะ เรามาดูตัวอย่างในกรอบสีน้ำเงินตรงนี้เลยนะคะ ครูน้ำยกตัวอย่างคำมา1คำ 2คำนะคะ มาอ่านตามครูน้ำเลยนะคะ ตออาตา สออีสี อ่านว่าตาสี อีกหนึ่งรอบนะคะ ตออาตา สออีสี อ่านว่าตาสี คำว่าตาสี มีสระอาไหมคะ มีสระอาอยู่ตรงไหน เราก็ขีดเส้นใต้คำที่มีสระอานะคะ ขีดอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะคำต่อไปอ่านตามครูน้ำเช่นเดิมนะคะ ออาอา สออาสา อ่านว่าอาสา อีกหนึ่งรอบนะคะ ออาอา สออาสา อ่านว่าอาสานะคะ เราก็จะขีดเส้นใต้คำที่มีสระอาเหมือนเดิมนะคะ มีทั้งสองคำเลย เราก็ขีดทั้งสองคำอย่างนี้นะคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ มาขีดตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่ ข้อที่1ตรงนี้เลย ต่อมาข้อที่2เห็นไหมคะ ตรงนี้เลยนะคะ ข้างล่างสุด ครูน้ำ มีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน มาให้เด็กๆได้เติมสระอาอยู่ข้างหลังนะคะ เราจะเติมสระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะเห็นไหม เรามาดูตัวอย่างในกรอบสีเขียว กรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวตรงนี้เลยนะคะ ครูน้ำก็จะมีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ งองู จอจาน ตอเต่า มาให้นะคะ แล้วให้เด็กๆฝึกเติมสระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะ เติมเลยค่ะ ครูน้ำมีกอไก่แล้วก็ต้องเติมสระอะไรคะ สระอานะคะ สระอา ก็อ่านออกเสียงว่า กออากา เก่งมากค่ะ ต่อมา ครูน้ำมีพยัญชนะตัวขอไข่ เด็กๆก็ต้องเติมสระอะไรลงไปคะ สระอาเช่นเดิมนะคะ ก็จะอ่านว่า ขออาขา ต่อไปนะคะ ครูน้ำมีงองูมาให้ใช่ไหมคะ เราก็จะเติมสระอะไรคะ เหมือนเดิมค่ะ สระ อานะคะ ก็จะอ่านว่า งอ อา งา นะคะ ต่อไป ครูน้ำมีพยัญชนะตัว จอจาน มาให้นะคะ แล้วเด็กๆก็เติมสระอะไรคะ สระ อาเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านค่ะ จออา จา เก่งมากค่ะ ต่อไปตัวสุดท้าย เป็นพยัญชนะตัวตอเต่า เด็กๆก็ต้องเติมสระอะไรลงไปเอ่ย สระ อาเหมือนเดิมนะคะ สระอาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะอ่าน สะกดคำว่า ตอ อาตา เด็กๆเข้าใจไหมคะ ข้อที่2ตรงนี้ ครูน้ำให้เติมสระอา สระอา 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 สระอานะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ กอ อากา ขออาขา งออางา จออาจา ตออาตา นะคะ ฝึกอ่านนะคะ แล้วให้ ผู้ปกครอง ถ่ายรูปตอนที่เด็กๆฝึกทำใบงานหรือแบบฝึกหัดลงในกลุ่มไลน์ชั้นอนุบาล 3 นะคะ ใบงานที่คุณครูน้ำอธิบายไปข้างต้น เด็กๆคงจะเข้าใจแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ครูน้ำจะให้เด็กๆฝึกทำใบงานเลยค่ะ เราไปเริ่มทำใบงานเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นอนุบาล 3 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คาบหน้าเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย